มาติดตามข่าวในช่วงนี้จากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดเลข 99 สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิกแค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น 4 เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ คุณนิพาพันธ์สุขวิมลประธานชมรมแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลางเป็นโต้โผใหญ่ในการจัดการแข่งขันยิงปืนการกุศลชุดทูกิฟครั้งที่ 1 ชิงถ้วยรางวัลชนะเลิศจากพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อนำเงินรายได้มอบให้กับสภากาชาดไทยโดยภายในงานได้จัดกิจกรรมจำลองบรรยากาศงานวัดและอิ่มหนำสำราญไปกับซุ้มอาหารที่มีบริการให้ตลอดทั้งวันโดยได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์ใจบุญทุกๆท่านที่ทำให้การแข่งขันยิงปืนการกุศลครั้งนี้สำเร็จลงด้วยดี
ครับก็ เป็นการแข่งขันยิงปืนที่ทางชมรมแม่บ้าน กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย ได้จัดขึ้นเพื่อหารายได้ ในการทำกิจกรรมการกุศลนะครับอย่างเช่นงานกาชาด เพื่อสมทบทุน ให้มอบให้กับสภากาชาดไทยแล้วก็ในการทำกิจกรรม ช่วยเหลือ สังคมเช่นเวลาเกิดอุทกภัยหรือภัยต่างๆกับพี่น้องประชาชน
ไทยสร้างประวัติศาสตร์เตรียมจัดนกพิราบแข่งนานาชาติพัทยาครั้งที่ 5 สุดยิ่งใหญ่ ชิงเงินรางวัลสูงสุดเท่าที่เคยมีมารวมกว่า 35.3 ล้านบาท พร้อมชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ซึ่งมีนกแข่งจาก 39 ประเทศทั่วโลก ส่งเข้าร่วมชิงชัยมากกว่า 7,000 ตัว ภายใต้มาตรการเข้ม ปลอดโควิด -19 ระหว่างวันที่ 21 ธันวาคม 2563 ถึง 9 มกราคม 2564
กระทรวงสาธารณสุขที่มีมาตรการเราก็เข้มงวดนะฮะถ้านักเลี้ยงนกจากต่างชาติมาก็ต้องควอรันทีนนะฮะกักกันตัวก่อนที่จะเข้าร่วมงาน สำหรับนักเลี้ยงนกชาวไทยก็ต้องตรวจคัดกรอง แล้วก็ต้องใส่แมสเข้าร่วมงานนะฮะครับผม
ครั้งนี้เหมือนเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองพัทยาด้วยไหมคะ
โอ้อันนี้แน่นอนฮะเราทำเนี่ยนักเลี้ยงนกจากทั่วโลก ทุกครั้งที่ผ่านมาเริ่มจากครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็มีนักเลี้ยงนกจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามา กัน เยอะฮะหลายร้อยคนนะฮะเข้ามาแล้วก็มาอยู่เนี่ยมาอยู่กัน ทีครึ่งเดือนบางทีเดือนแล้วมาจากพัทยาแล้วไปต่อภูเก็ตอีกด้วยซ้ำไปนะฮะก่อนที่เขาจะบินกลับประเทศนะฮะ